สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังและผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ ความรัก ในรูปแบบต่อไป ซึ่งเป็นความรักที่ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะเป็นความรักแบบลูดัสครับ เป็นความรักแบบเล่นๆหลายๆคนก็แปลว่าความรักแบบขี้เล่น ทีเล่นทีจริงและเป็นความรักของหนุ่มสาวนะครับออกเดทครั้งแรกเลยเพราะนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นความรักที่ขึ้นอยู่บนอารมณ์ล้วนๆนะครับเวลาที่เราชื่นชมใครชื่นชอบใครหรือดาราคนไหนที่เราชอบเนี่ยนะครับแล้วเราไปเจอเขาเนี่ยปรากฏว่าไงครับปรากฏว่าหัวใจเต้นเร็วใช่ไหมครับปั่นป่วนท้องเลยนะครับนั่นนะครับคือเป็นความรักที่เกิดในลักษณะของผู้ชายผู้หญิงนะครับหรือผู้ชายผู้ชายนะครับหรือผู้หญิงผู้หญิงซึ่งมันเป็นความรักแบบหยอกล้อกัน นะครับเป็นความรักในเชิงที่ว่าการเรียกว่าเจ้าชู้หน่อยๆเป็นความรักที่เกิดขึ้นตอนที่เรา first love ยกตัวอย่างความรักแบบนี้ครับเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างกษัตริย์โซโลมอนนะครับกับหญิงสาวที่อยู่ในหนังสือเพลง พระธรรมเพลงรักโซโลมอนนะครับ เราไม่รู้ครับว่าใครเป็นหญิงสาวคนนั้น นักวิชาการนะครับเชื่ออย่างเงี้ยว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นภรรยาคนแรกของโซโลมอนนะครับแล้วภรรยาคนแรกเนี่ย ในที่สุดเขาก็ทิ้งไปใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นโซโลมอนก็ไปอยู่กินกับผู้หญิงอีก699คนนะและนางสนมอีก300คนพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับก็คือเป็นความรักแบบอะไรครับแบบ เล่นๆความรักแบบหยอกเล่นความรักแบบ มันมีสำนวนภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าความรักแบบ หมาหยอกไก่อะไรประมาณเนี่ยนะครับนั่นเนี่ยคือเป็นอะไรที่ มันไม่แน่ไม่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับความรักแบบนี้สุดท้ายครับเป็นความรักที่เราเรียกว่าเป็นความรักอาคาเป้นะครับก็คือเป็น love for humanity ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขครับแล้วนี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่ารักแท้มีจริงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะมีความรักแบบนี้ได้เลยถ้าไม่มีพระเจ้ารักเรา ถ้าเราไม่มีความรักของพระเจ้า เป็นความรักแบบพิเศษครับเป็นความรักที่ดีที่สุดเป็นความรักที่สูงที่สุดเป็นความรักที่เราต้องให้ความเคารพนับถือมากที่สุดและเป็นความรักที่พระเยซูตรัสครั้งแล้วครั้งเล่าครับ เวลาที่พระเยซูอยู่ในโลกนี้พระองค์ปรารถนาที่จะให้เรารักซึ่งกันและกันด้วยความรักแบบอากาเป้เนี่ยนะเวลาที่พระเยซูถามเปโตรนะครับ พระเยซูก็ใช้คำว่า อากาเป้เหมือนกันนะครับแม้ว่าอะไรครับแม้ว่าพระเยซูไม่ได้ใช้ความรักหรือศัพท์ความรักที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย พระเยซูก็ใช้คำว่าอากาเป้เพราะเป็นความรักสากลที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวนะครับและเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกับการเห็นแก่ผู้อื่นให้คนอื่นมาก่อนเป็นความรัก ที่ห่วงใยคนอื่นมากกว่าตัวเอง แล้วพระเยซูเองนะครับพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี ของความรักนี้ และพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อช่วยเรา ผมสรุปว่าความรัก 7-8 อย่างนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้อง ผ่านครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า คืออยากจะชวนให้พวกเราคิดว่าเราอยู่ในความรักแบบไหนมันเป็น progressive ก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากจะไปถึงเป้าหมายความรักก็คืออากาเป้นั่นเองจากเอรอสนะครับมาเป็นฟีเลียนะครับเป็นลูดัสมา เป็นสตอเก้แพกมาฟิลาเทียแล้วก็มาถึงอากาเป้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจึงอยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์ความรักแบบต่างๆนี้เองเมื่อผมเตรียมในวันนี้ครับ ก็เข้าไปดูว่าทางด้านจิตวิทยานะครับนอกจากสารศาสตร์เนี่ย เขามีความรักแบบไหนบ้างเขามีความรักแบบไหนบ้าง เขามีความรัก ที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามี8อย่างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้เรา present ไปประมาณ7อย่างนะครับรวมอากาเป้ด้วยนะแต่มีความรักอีกแบบหนึ่งครับมันเป็นความรักแบบบ้าคลั่งนะครับเป็นความรักเกินนะครับนะก็เรียกว่า mania ในศัพท์แพทย์เนี่ยก็จะมีคำว่า mania เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสไหนครับโฟกัสอยู่ที่ตัวเราเองโฟกัสเนี่ยเพื่อที่จะให้อะไรครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเอาตัวรอดเพราะคำว่า mania นะครับก็คือมันเป็นเรื่องของการเกินความจำเป็นมันเป็นความบ้าคลั่งของความรัก มันเป็นความรักที่ยิ่งกว่าหึงหวง แล้วมันก็จะทำให้เกิด การกระทำหรือการแสดงออกที่ผิดปกติขึ้นมา อันนั้นคือความรักแบบ mania ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีในพระคัมภีร์นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือความรัก8ประการนอกจากนี้นะครับเราก็จะเห็น ในทางจิตวิทยาเนี่ยมันก็จะมีนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับประมาณปี 1980 เนี่ย ชื่อสเติร์นเบิร์กนะครับหลายท่านคงจะรู้จักนะครับ ในวิชา psychology เนี่ย เราจะเห็นสเติร์นเบิร์กเนี่ยเขาเป็นอาจารย์นะครับศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยคอเนลนะครับ เขา ภาพนี้นะครับพี่น้องไม่ต้องอ่านมากนะครับพี่น้องดูสีนะครับสีแดงเนี่ยครับเป็นสีของ passion สีเหลืองเนี่ยเป็นสีของ intimacy สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยเป็นสีของ commitment และเดี๋ยวผมจะอธิบายพี่น้องก็จะเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไร แต่ขอให้เรารู้ก่อนว่านี่คือสามเหลี่ยมของความรัก นะครับ Sternberg Triangular Theory of Love นะครับ Sternberg เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ intimacy intimacy คืออะไรนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง passion แล้วก็ commitment 3ประการนี้ครับมันประกอบกลายมาเป็นความรัก ภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับกับภาพนี้นะครับ ก็ จะเป็นภาพเดียวกันนะครับแต่ผมจะอธิบาย สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ มันมีอยู่3อย่าง อย่างแรกก็คือข้างบนสุดนะครับ intimacy ซึ่งแปลว่าความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับความใกล้ชิดสนิทสนมมุมบนเลยครับทีนี้สามเหลี่ยมมุมซ้ายนะครับก็เรียกว่าความรักแบบหลงเสน่ห์ครับ นะเป็นความรักที่ เป็น passion นะครับ infatuate เนี่ยแปลว่า หลงเสน่ห์นะครับเป็นความรักที่เกิดจากแรงปรารถนาในใจ เขามี passion เรื่องอะไรความรักที่เป็นองค์ประกอบอันที่3ทางขวามือข้างล่างนะครับ สามเหลี่ยมมุมล่างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความรักแบบ commitment นะครับความรักแบบ commitment ก็คือการผูกพันตัวเอง ทีนี้ครับ ถ้ามันมี สองเหลี่ยมนะครับไม่ใช่สามเหลี่ยมนะสองเหลี่ยมนะครับสองเหลี่ยมข้างบนกับเหลี่ยมบนกับเหลี่ยมซ้ายนะครับ ถ้ามันมารวมกันเมื่อไหร่นะครับ passion บวกกับ intimacy เมื่อไหร่นะครับ ก็มันก็จะกลายเป็น romantic love นะหลักการเดียวกันครับ สามเหลี่ยมบนนะครับมุมบนนะครับ มารวมกับมุมขวาล่าง มันก็จะกลายเป็น compassionate love ความรักแบบเห็นอกเห็นใจ romantic love นี่ความรักหวือหวานะครับทางด้านซ้ายนะครับ compassionate love เนี่ยคือความรักแบบเห็นอกเห็นใจทางด้านขวานะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับก็คือการผูกพันตนทางด้านขวามือนะครับ เหลี่ยมขวานะครับกับเหลี่ยมซ้ายนะครับ passion แรงปรารถนาในใจรวมกันครับ รวมกันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเป็นความรักแบบลุ่มหลงครับ fatuous love ความรักลุ่มหลง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับ ภายในสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี intimacy เรามี passion เรามี commitment นะครับมันจะกลายเป็นความรักที่สมบูรณ์ที่เรียกว่า consummate love นะเนี่ยก็คือการรวมตัวกันของ intimacy ความใกล้ชิดนะครับสนิทสนม passion นะครับความหลงไหลแรงปรารถนาในใจบวกกับ commitment คือการผูกพันตัวเอง ตรงนี้ครับถ้ารวมกัน3อย่างนี้นะอย่างสมดุลนะครับ มันก็กลายเป็นความรักที่สมบูรณ์ งั้นตรงนี้ครับเป็นอะไรที่เราจะเข้าใจได้ในแง่ของจิตวิญญาณนะครับผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟัง เวลาที่เรารักพระเจ้านะครับ เป้าหมายของเราก็คือความรักที่สมบูรณ์นะครับ การรักในพระเจ้าเนี่ยจะต้องเริ่มต้น ด้วยทั้ง3มุมนี้ครับ เริ่มต้นด้วย intimacy เริ่มต้นด้วย passion เริ่มต้นด้วย commitment มันจะต้องมีการความสมดุลนะครับของทั้ง3มุมตรงนี้ intimacy เกิดจากอะไรครับพี่น้องลองคิดนะครับความรัก ที่เกิดจากความใกล้ชิดสนิทสนม พฤติกรรมอะไรครับของคริสเตียน ที่ เรามี intimacy กับพระเจ้าการเฝ้าเดี่ยวครับการเข้าเฝ้าพระเจ้าการอ่านพระวจนะของพระเจ้า ก็ทำให้เราเกิดความใกล้ชิด กับพระเจ้า รู้จักกับพระเจ้า intimacy ความใกล้ชิดกับพระเจ้าเกิดขึ้นพอมาดูมุมซ้ายล่างบ้างครับมุมซ้ายล่างนะครับ passion ความปรารถนาความหลงไหลในพระเจ้าเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เกิดขึ้นจากการที่เรามีความใกล้ชิดติดสนิทสนมนะครับติดสนิทกับพระเจ้านะครับเราก็จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราก็ จะหลงไหลพระเจ้าพี่น้องเคยหลงไหลพระเจ้าไหมครับเคยรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าทำไมดีขนาดนี้ เรามีพระเจ้าดีขนาดนี้ เราหลงไหลพระเจ้ามี passion กับพระเจ้าไหม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใกล้ชิดนะเรามี passion นะ เราจะมี romantic love กับพระเจ้านะ romantic love ก็คือความรักแบบ romance มากนะครับ มีความใกล้ชิดมี passion แต่สองอย่างก็ไม่สมบูรณ์นะครับมันต้องการ commitment ที่เป็นมุมขวาล่างนี่ครับการผูกพันตัวเอง commit กับพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะรักพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าติดตามพระเยซูตลอดชีวิตของข้าพเจ้าตลอดไป ทีนี้ครับไอ้ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเรารักพระเจ้าแบบไม่ commit มันก็จะเป็นความรักแบบโรแมนติกหวือหวา นะพี่น้องเคยเห็น ตัวอย่างในโบสถ์ของเราไหมครับ ที่ ไม่เรียนพระคัมภีร์ แต่รู้สึกมีประสบการณ์กับพระเจ้านะ พระเจ้าตอบคำอธิษฐานแบบอัศจรรย์เลยนะอ่านพระคัมภีร์ปุ๊บเนี่ยพระเจ้าก็ตอบแต่พอเวลาเจอความทุกข์ยากลำบากเนี่ยความหวือหวาหายไปแล้วครับการที่เราจะให้คนคนหนึ่งนะครับรักพระเจ้าตลอดไปเนี่ย มันต้องการที่สำคัญอยู่ทางด้านขวาก็คือการผูกพันตนนั่นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องครับจากไอ้สามเหลี่ยมของสไตนเบิร์กเนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ย ได้เข้าใจความรักมากขึ้นว่า ถ้าเราจะรักพระเจ้านะ ต้องรักให้ครบครับต้องรักแบบ ติดสนิทกับพระเจ้าให้เวลากับพระเจ้า intimacy ให้เราต้องมี passion กับพระเจ้า passion ในความรักของพระเจ้าปรารถนา ที่จะตอบสนองกับพระเจ้าให้ถูกต้องปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้าปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าสนิทสนมกับพระเจ้า เนี่ยความปรารถนาเนี่ยมันเป็น สิ่งเร้านะครับที่อยู่ในใจนั่นเองและที่สำคัญขวามือที่ต้องไม่ลืมก็คือเราต้องผูกพัน ตนครับหรือ commit กับพระเจ้า พี่น้องครับเราลองดูนะครับตัวข้างล่างขวาเนี่ย สีเหลืองเนี่ยครับพื้นสีเหลืองเนี่ยครับมีคำว่าหมดรักพี่น้องเห็นไหมครับ รักเรียกว่า empty love เนี่ย เขาก็ยกตัวอย่างครับว่าสามีภรรยาเนี่ยนะครับ พอแต่งงานไปนานๆเนี่ย แทนที่จะเป็น enduring love นะครับซึ่งเราได้อธิบายไปแล้ว แต่กลับหมดรักเพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาขาดความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับซึ่งเป็นยอดสามเหลี่ยมบน และก็ขาด passion เพราะฉะนั้นเหลือแต่อะไรครับเหลือแต่ commitment อย่างเดียวความรักมันหมดไปแล้วมันเหลือแต่การทำสัญญาผูกพันอ้าวฉันอยู่กับแกแกอยู่กับฉันมันหนีกันไม่ได้มันก็ต้องยอมกันอย่างนี้ อันนี้คือความรักจริงๆมันหายไปนะครับเหลือแต่ commitment ฉะนั้นเราก็ใช้หลักเนี่ยนะครับในการประยุกต์ ถ้าเราเหลือแต่ intimacy อย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ครับไม่มี commitment เหลือแต่ passion อย่างเดียวเลยไม่มี intimacy ไม่มี commitment ก็ไปไม่ได้เหมือนกันไปไม่รอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือบทเรียนจาก psychology นะครับที่เราดึงกลับเข้าไปในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้นผมอยากจะสรุปนะครับการที่เราจะรักพระเจ้านะครับได้ทั้ง7อย่างนี้นะครับเราเองก็ต้องปรับเรื่องอะไรครับปรับเรื่องการที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น ใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นใช้แบบ quality และก็ quantity นะครับ ใช้ในปริมาณและก็ใช้ในเรื่องของคุณภาพกับพระเจ้าจะเกิด intimacy แน่นอนอ่านพระคัมภีร์ครับนะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าครับ และความรัก ก็จะเริ่มเกิดขึ้นเพราะเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นแล้วเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ passion เกิดครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่รู้จักพระเจ้ามากขึ้นสัมผัสความรักของพระเจ้ามากขึ้นเขาอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ ฉันใดฉันนั้นเมื่อเราเห็นความรักที่พระเจ้าพระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราไม้กางเขน เราอ่านพระคัมภีร์โรมแล้วเราเข้าใจ นะครับเราอ่านพระคัมภีร์ปฐมกาลเราเห็นความรักเราเห็นความศรัทธาเราเห็นพระสัญญาเราเห็น covenant ก็คือพันธสัญญาเกิดขึ้น นะครับพันธสัญญาเนี่ยเป็นความรักในที่สุดแล้ว เรายังอยู่ใน covenant ของพระเจ้ายังอยู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าตลอดไป พี่น้องแล้วเรามีพระเจ้าแบบนี้มันไม่ดีเหรอครับเรามีพระเจ้าที่พระเยซู ยอมตายไม้กางเขนเพื่อเราเรามีพระเจ้าที่เข้าใจเราไม่ดีเหรอครับ นะครับแล้วเราจะมี passion กับพระองค์ไหมเรามีความหลงไหลในพระองค์ไหมหลงไหลได้ปลื้มแล้วมีภาคภูมิใจในพระองค์ไหม นั่นนะครับคือสิ่งที่ในที่สุดแล้วก็นำมาถึงการ commitment กับพระเจ้านี่คือการถวายตัว เพราะนั้นนะครับเรานำคนมาถึง commitment แต่มันต้องผ่านอะไรครับแต่มันต้องวนอยู่ใน loop เนี่ยครับ จะต้องมาจากความใกล้ชิด ติดสนิทกับพระเจ้านะครับอ่านพระคัมภีร์ เรียนพระคัมภีร์ เข้าเฝ้าพระเจ้าเฝ้าเดียวนะครับขาดไม่ได้เลย นะครับ passion ก็คือหลงไหลนะครับมีความปรารถนามีแรงปรารถนาในใจที่อยากจะตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าและนำไปสู่การ commitment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสมดุลตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ ในความรักที่สมบูรณ์จะเกิดขึ้นและ area สามเหลี่ยมเนี่ยมันก็ขยายออกไปขยายออกไปขยายออกไปมากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้อยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับนั่นคือไซเบิร์ก ซึ่งผมพยายามปรับให้เข้ากับความเป็นคริสเตียน spirituality ของพวกเรา เพราะฉะนั้นในภาคนี้นะครับไซเบิร์กบอกว่าอันเนี้ยคือมันมีทวิภาคีนะครับ มันคืออะไรครับมันเป็น duplex นะครับ ที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะครับมันเป็นทฤษฎีที่มันอธิบายได้ แต่ว่าไอ้อีกคู่หนึ่งอ่ะที่เป็นคู่กันเนี่ยก็คือภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติเนี่ยผมพูดสั้นๆนิดเดียวครับก็คือการที่เรามีประสบการณ์ความรักกับพระเจ้า พอเรามี intimacy เรามี passion เรามี commitment พวกนี้เราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ความรักกับพระเจ้า และประสบการณ์ความรัก กับพระเจ้าเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เรามีกับพระเจ้าครับมันไม่ใช่ภาคทฤษฎีละอันนี้เป็นภาคปฏิบัติจริงๆละ นะครับแล้วความรักตรงนี้ มันเป็นความรักที่ เราอยู่กับพระเจ้า เหมือนกับเพลงที่บอกว่าข้ารำพึงอยู่คนเดียวในสวน มันเป็นความรักแบบอะไรครับมันเป็นความรักที่เรารักพระเจ้า ส่วนตัว เราเข้าใจพระเจ้าแบบที่ เป็นเรา ยังนึกออกไหมครับแล้วเราสัมผัสประสบการณ์กับความรักแบบนี้แล้วเราก็ ไม่ต้องเปรียบเทียบนะครับว่าความรักที่ฉันตอบสนองพระเจ้าทำไมไม่เหมือนความรักของเธอเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่เป็น personal experience นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่สไตน์เบิร์กเนี่ยเขา พูดชัดเจนเลยว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้พอเรากลับมาพูดถึงคริสเตียนเรานะครับ spirituality ของเราเนี่ย ก็คือพระเจ้า รักเรา เรา รักตัวเอง เรารักคนอื่น เมื่อเรารักคนอื่นด้วยการกระทำเราก็จะออกมาเป็นอะไรครับออกมาเป็น charity นะครับเป็นการให้เราก็จะมีประสบการณ์กับการให้ครับและนี่แหละครับในที่สุดแล้วรักมันจะเป็นจริงได้เพราะอะไรครับเพราะมันเห็นนะครับมันสัมผัส กับความรักที่แสดงออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ก็เลยเป็นจริงครับว่าอะไรครับว่าเราต้องรักกันด้วยการกระทำ ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับ จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอเชิญร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ดำเนินพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของข้าพงหลายเปิดหูเปิดใจเปิดตาได้เห็นความจริงในพระวจนะของพระองค์ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ข้าพงหลายจะนมัสการพระองค์ขอทรงโปรดเมตตานำพาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้ทุกอย่างจะเป็นไปที่พระองค์ทรงพอพระทัยและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ เป็นที่โปรดปรานสำหรับคำอธิษฐานของข้าพระองค์และการถวายตัวของข้าพระองค์ ขออย่าให้มีมลทินใดๆ เนื่องจากความผิดบาปการไม่เชื่อฟังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดประทานการกลับใจใหม่อย่างถูกต้องให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอมอบตลอดทั้งวันนี้ การรับใช้พระองค์ ในพระวิหารของพระองค์ ที่โบสถ์ที่กลุ่มสามัคคีธรรม ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะ แต่งตั้งข้าพงษ์ทั้งหลายไว้เพื่อให้เกิดผล ขอทรงโปรดนำพาให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ กระทำการของพระองค์เพื่อที่จะเติมเต็ม ฤทธิเดชสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาข้าพงษ์หลายต่อไปด้วย มอบซึ่งกันไว้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน